และในช่วงที่คนไทยได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตโควิด -19 นะคะ ทางด้านของ The Mall Lifestore งามวงวาน จัดงานมหกรรมลดครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ ลดสูงสุดกว่า 90% ค่ะ ซึ่งงานนี้มีการระดมสินค้าอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายในราคาลดสุดพิเศษ โดยลูกค้าบัตร M Card ลดเพิ่มร้อยละ 12.5 เมื่อใช้คะแนนไม่เกินยอดซื้อ รับคืนรวมสูงสุดร้อยละ 21 จากบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ ส่วนบัตร M Card และบัตรเครดิต SCB M Visa รับคืนสูงสุดนะคะ รวม 4,700 บาท ซึ่งภายในงานก็จะพบกับสินค้ากลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องสำอาง น้ำหอม นาฬิกา สินค้ากลุ่มแฟชั่นชายหญิง สินค้าเด็ก อุปกรณ์กีฬา ตกแต่งบ้าน รวมไปถึงร้านอาหารชื่อดังกว่า 200 บูธจากสินค้าชั้นนำและพลาดไม่ได้กับช่วงเวลานาทีทอง สินค้าราคาลดสุดแรง ที่มีแค่งานนี้เท่านั้น 3 ช่วงเวลาด้วยกันค่ะ 13 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 19 นาฬิกา เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 10 ตุลาคมนี้ที่ MCC Hall ชั้น 4 The Mall Lifestore งามวงวาน หรือว่าไปติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook The Mall Thailand ค่ะ
อีกหนึ่งกิจกรรมและอีกหนึ่งโปรโมชั่นดีๆจากทาง The Mall นะครับ